ครับสวัสดีครับ วันนี้ลุงเล่นน้ำครับแม่น้ำนะครับ ถอยถอยละถอย ถอยลงถอย ถอย ถอยถอยนอนลงเร็ว ถอย ถอยถอย นอนลง เออ ครับนี่ครับ มาเล่นน้ำนะครับถอยไปไหนหน่อยฮะ ไปไปไปถอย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 ละถอย ถอย ถอยเลยถอย ถอยมาถอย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  ไม่อยู่แล้วขึ้นแล้ว ครับลงอาบน้ำกลางวันนะครับ ท่าน FC ผู้ใจดีวันนี้ก็เห็นคลิปของคุณยายทองพูน ได้ลงอาบน้ำครับ กับแม่น้ำนี่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาละขึ้นมาเร็ว พูนขึ้นมา เร็วเร็วเร็ว เร็วขึ้นมาเร็ว มามา มาละมา ขึ้นมาเร็ว มา มายายมา มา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  มาละมา มามามา ครับนี่ครับ เขามีความสุขเขาได้ลงเล่นน้ำครับ ขาติดขี้ตมแล้วมึง มานี่มานี่มามา มา มา มายายมา ครับเขากินอิ่ม เนี่ยช่วง นี้นะครับ ครับนี่แหละ การเป็นอยู่ของคุณยายทองพูนครับ ก็ดีก็ยังดีมีแม่น้ำอยู่ใกล้ ครับสถานที่เขา พักอยู่นะครับ เนี่ยจะไปเล่นอีกแล้ว ครับ ไปกินอิ่มเขาก็เลย หาต้นไม้ถูนะครับ